กราบสวัสดีทุกท่านนะครับอ่ามีพี่ท่านหนึ่งนะครับส่งกุมารทองเข้ามาขายหลังจากที่ดูคลิปประชาสัมพันธ์น้องไปนะครับก็ได้ส่งกุมารทองอ่าฐานเก้าแล้วก็รุ่นพิพิธภัณฑ์มาให้ผมได้รับเช่านะครับราคาเนี่ยไม่หมูเลยนะครับ <laughs> แต่แต่ผมยังโชคดีได้เอ่อมีออเดอร์เข้ามาพอดีผมก็เลยได้ไปเช่าพี่มานะครับ ผิวเนี่ยก็จะค่อนข้างเดิมครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าสมัยก่อนนะครับก็จะมีการเคลือบแลกเกอร์บางๆนะครับอ้างอิงจากรูปในตู้พิพิธภัณฑ์นะถ้าท่านใดได้เข้าไปรับชมก็จะ ได้เห็นนะครับก็จะมีการเคลือบแลกเกอร์เป็นบางองค์ไว้นะลักษณะใต้ฐานดินก็จะออกส้มๆนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าของรุ่นนี้นะครับก็จะมีความคมชัดนะครับก็จะมีโค้ดตอก นะครับที่ฐานนะครับซะส่วนใหญ่นะฝังพลอยนะอ่าหน้าตาคมชัดนะครับหน้าตายิ้มแย้ม อ่าดินก็จะออกส้มๆนะครับอยู่ที่การเผานะครับอยู่ในมุมมองในการพิจารณาแต่ละบุคคลนะครับอันนี้ผมก็ซื้อพี่มาหลักหมื่นนะครับตอนแรกคู่เนี้ยพี่เปิดมา หนึ่งแสน บาทผมก็โอ้โหสู้ราคาไม่ไหวอ่ะองค์นี้นะครับที่ได้มาคู่กันนะครับอันก็จะเป็นรุ่นกุมารทองรุ่นพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นบล็อกสองยอนะครับกรรมการฝังพลอยนะครับรุ่น พิพิธภัณฑ์นะครับก็จะมีฝังพลอยส่วนมากฝังพลอยผมไม่ค่อยได้เห็นนะครับอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเอาไว้ใช้ให้กับกรรมการอ่าสร้างให้พวกกรรมกรรมการไว้บูชานะครับก็ไม่ค่อยได้เอาออกมาจำหน่ายนะครับก็จะหาชมยากนิดนึงนะครับบริเวณเอ่ออกด้านหลังเนี่ยครับก็จะเป็นลายมือหลวงปู่แย้มจานทั้งองค์นะครับอ่าด้านด้านด้านข้างนะครับแล้วก็มีด้านหลังเห็นไหมครับลายมือหลวงปู่แย้มจานทั้งองค์นี้จะได้เป็นลายมือหลวงปู่แย้มนะครับอ่าก็ อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็เอ่ออาจจะเป็นบล็อกช่วงหลังๆนะครับถ้าบล็อกแรกๆที่มีสีรองพื้นเนี่ยตอนนั้นก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งที่ผมก็รับเช่านะแบบนี้ก็ยังเอ่อแพงอยู่นะครับ เอ่อในชุดนี้นะครับลูกค้าพี่ท่านหนึ่งนะครับขายมาเปิดมา หนึ่งแสน บาทนะครับคู่นี้แต่ผมเนี่ยบอกพี่ว่าเออมันเป็นบล็อกประมาณนี้นะแล้วก็อยู่ที่ความสวยเงี้ยผมก็อธิบายให้พี่ฟังพี่ก็เมตตานะครับก็หย่อนมาเป็นองค์หลักหลายหมื่นคู่นี้นะครับอ่าใต้ฐานก็จะเป็นประมาณประมาณนี้นะครับเนี่ยมันมีพอดีมีออเดอร์เข้ามาพอดีผมก็เลยเอ่อซื้อมาให้ทุกท่านอ่าเป็นคู่นี้นะครับที่ได้เช่ามานะครับหลักละหลายหมื่นบาทนะครับเป็นกุมารทองหลวงปู่แย้มนะครับ